สวัสดีค่ะพี่หญิงค่ะ
สวัสดีครับพี่หญิงครับสวัสดีครับ
ค่ะมาตามแนวทางกับพี่หญิงเป็นโค้งสุดท้ายเนาะค่ะคลิปนี้เป็นคลิปที่2โค้งสุดท้ายของงวดวันที่1สิงหาคม2567ค่ะ
ครับ ครับ ครับ
เป็นจังไดพี่หญิงฝันแนวใดนอ
ฝันว่าเมื่อคืนนี้ฝันว่าผัวน่ะไปไหนก็ไม่รู้ ทีนี้ไป
พูดดังๆเลยค่ะ
ทีนี้พูดไปไปไปแล้วทีนี้ ผัวไปได้ ข้าวมา เนี่ยนะทีนี้ผัวบอกว่า เอ้าอย่างเงี้ย ในความฝันมันหาข้าวหาน้ำให้ผัวนางกินผัวบอกว่าได้ข้าวมาด้วยนี่ มีสองกระสอบกระสอบใหญ่ๆเลยอีกกระสอบหนึ่งเป็นถุงปุ๋ย
ค่ะ
ทีนี้ไอ้เราก็จับดูปุ๊บเนี่ยถามว่าเอ้า
อืม
ไอ้เนี่ยแล้วได้เข้าไปจักนะมาเอามาจักใสว่าเงี้ยบอกว่ากระเจ้าให้
ค่ะ
พอกระเจ้าให้เสร็จแล้วอะไรเสร็จ ฝันว่า เอา หาข้าวหาน้ำให้ผัวกินเนาะทีนี้ฝันว่า ไปเห็นอีแม่ แม่ก็แต่งตัวทำผม ยังสวยเลย
อืม ค่ะ
ก็ แกบอกว่าแกจะไปขายของ
อืม
เคยไปขายอยู่ตลาดบ้านทุ่งอะนะ
ค่ะ
อยู่สี่มุมเมืองอะ
อืม
ขายพวกน้ำปั่นโอเลี้ยงใจเย็นพวกไอ้ หนุ่มจีนอะนะ
ค่ะ
ครับ จังได้ต่อครับ
แล้วทีนี้ฝันเสร็จแล้วอะไรแล้วอะนะเห็นแต่พี่สาวมาชะเง้อหน้ามามอง พากันกินข้าวแล้วนี้
อืม
แล้วก็พากันกินข้าวแล้ว
ครับ
แต่ทีนี้ในความฝันเห็นพี่สาวอะ เดินไปเลยเฉยๆไปเลย
อืม
อ้าวงง แล้วทีนี้ แฟนอะ ในความฝันอะ
ครับ
แฟนจะบอกว่า ได้ข้าวมาสองกระสอบ อีกกระสอบหนึ่งจะเป็นถุงปุ๋ย
อืม
แต่ถ้าให้เตลตีตัวเลขเนาะ
ครับ
ข้าว สองกระสอบสอง ถุงปุ๋ย ไม่มีข้าวใส่
อืม
เปล่าๆก็20
20
20แต่ถ้าเกิดว่า ข้าวล่ะ
ข้าว
ข้าวพาข้าวที่เราไปหากินเนี่ยเป็นตีเป็น520
520
ใช่
ในความฝันนี้แล้วอายุแม่นี่แม่ยังมีชีวิตอยู่ไหมพี่หญิง
อยู่
อายุแกกี่ปี
65 ปีตอนนี้
65ปีเพราะว่า
จ้ะ
พี่หญิงฝันว่าแก ได้แต่งตัวสวยใช่ไหม
ทำผมอย่างสวยเลย
โอ้ทำสวยอย่างสวยเลยอายุกี่ปีนะ
65
65ปีเนาะ65ปีแล้วพี่สาวนี่ฝันเห็นในความฝันด้วย
ใช่พี่สาวเนี่ย
ยังแกยังมีชีวิตอยู่
ยังมีอยู่ยังอยู่
อายุแกกี่ปีครับ
อายุ ก็เป็นฝาแฝดกันนี่แหละ
เป็นฝาแฝดกับพี่หญิงเนาะ
จ้ะ ก็อายุเท่ากันเนี่ย
เท่ากัน อายุกี่ปีนะ
39
39เท่ากับพี่หญิงเนาะเพราะว่าเป็นฝาแฝดกันเนาะ
จ้ะ
ครับนี่เป็นความฝันแรกเนาะของพี่หญิงเนาะที่ฝันว่าสามีได้เข้ามาสองกระสอบเนาะ
ใช่ ใช่
และมีความฝันต่ออีกไหมพี่หญิง
ว่าไม่มี
ไม่มีแล้ว
จ้ะ
รอบที่แล้วนี้ ได้ข่าวว่าฝันเห็นปราสาท
ใช่
เป็นยังไงพี่หญิงลองเล่าให้ท่านผู้ชมฟังสักนิดครับ
โอ้ยประสาทเหมือนว่าเขาเข้าไปชมกันดูเหมือนเราวาดรูปเดนมิตไว้นี่แหละ
ครับ ครับสวยงามอย่างยิ่งครับเป็นยังไงพี่หญิงเป็นยังไงในความฝัน
สวย ใช่ ก็ในความฝันเนาะ
ครับ
เอาต่อกันเลยเนาะ
ครับต่อไปเลยครับอันนี้เป็นความฝันก่อนหน้านี้
ใช่
ครับอ่ะลอง
แล้วทีนี้ในความฝันว่าเดินไปไหนก็ไม่รู้นี่แหละ
เล่าครับ ครับ
เดินไปเดินไป ไปเห็นคนแก่
ครับ
คนแก่บอกว่า จะไปไหนล่ะวะเงี้ยโอ้ยหนูก็เดินมาตรงนี้เลยอะ ไม่รู้จะไปไส ที่นี่ในความฝันว่า ถ้าไม่ได้ไปไหนก็พากันมา ถางป่าไปไรวะเงี้ย
อืม
ถางป่าช่วยปู่ไปไรวะเงี้ย
ครับ
พอถางป่าช่วยปุ๊บช่วยปั๊บ เปิ้นก็เก็บแก่ทรายมาเต็มคันรถเลย แกมาดำวางลงไว้ แกบอกว่าเอา
อืม
อีนาง มึงนั่งก่อปราสาทไว้เด้อวะเงี้ยเอาให้สูงๆเด้อวะเงี้ย
อืม
เอา ดินจะก่อได้นี่ปู่มึงก่อมึงก่อมึงก่อเหมือนเจดีย์อะไรมันขึ้นไปสูงๆวะเงี้ย เอาขึ้นไปสูงๆ แล้วทีนี้แกก็บอกว่ามึงเจาะเป็นให้เป็น ประตูแล้วก็เป็นหน้าต่างเข้าไปด้วยเด้อวะเงี้ย ก็เจาะเป็นประตูวาด เนาะเจาะเป็นประตูเป็นหน้าต่างเข้าไป มาจากใจแล้วผู้คนหลั่งไหลมันก็เข้ามาดูเหมือนเราวาดอะไรอยู่ในปราสาทน่ะ
อืม
เข้ามาดูกันเต็มมาจากใส่ คนที่เขาเข้าไปเราก็ไม่รู้จักดอก
ครับ
เราก็ไม่เคยเห็นหน้าเขาดอก จักมาจากใสหลั่งมาเต็มเลย พอมาหลั่งมาเต็มแล้วทีนี้อ้าววะไง พอปู่ก็ถามว่ามึงจะกลับแล้วนี่อ้าวนี่ปู่ให้เงินให้ทองเด้อ เอา ให้เงินให้ทองแต่เอาทรายใส่ถุงให้เราไหมเขาบอกว่าเป็นเงินเป็นทองกูให้เงินให้ทองกลับว่า
อืม
เอา ในความฝันว่า ยื่นมือไปจับถุงเลยแหละ
อืม
เดี๋ยวจะสะดุ้งตื่น
จับเอาถุง เงินถุงทองแต่ว่าเป็นทราย
ใช่เป็นทราย
อืมเป็นทราย
ก่อทรายขึ้นไปเป็นทราย
อืม
เขาก็เอาทรายใส่ถุงให้น่ะแกก็เลยบอกว่ากูยื่นเงินยื่นทองให้เด้อ
ครับ ครับ และปู่ที่ฝันเห็นนี่คือเป็น ปู่จากที่ไหนรู้จักไหมไม่รู้จัก
ไม่รู้เฮ้อ ไม่รู้จัก
แต่ คิดว่าเป็นปู่เขาบอกว่าเป็นปู่ใช่ไหม
ใช่เป็นปู่
ผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้ชาย
ผู้ชายเนาะ
ประมาณอายุ60เนี่ย
ผมประมาณก็แก่แล้ว60ก็ถือว่าอายุมากเนาะ
ใช่
แล้วแกแต่งตัวเป็นยังไงสีขาวสี ดำ
แกแต่งตัวเหมือนธรรมดาบ้าน ตรงที่เราใส่กันนี่แหละ
เหมือนกับเราใส่
แต่เขาเอาผ้าขาวม้าพาดเอว
อืมครับรัดเอวไว้
พาดเอวนะ
ให้ไปถางป่าช่วย แล้วเราก็ไปถางป่าช่วย
ช่วย
แล้วก็ แกก็เอาดินมาให้ขนดินมาให้มาให้ก่อปราสาท
ขนดินเป็นคันรถนั่นแหละ
ขนทราย
โอ้ ดินไม่ทรายทรายใช่ไหมพี่หญิง
ขนทรายมาให้
เอามาให้ก่อปราสาท
แล้วก็ ใช่เอาแล้วก็บอกว่าอ่ะ
อืม
เอาไอ้นางมึงนั่งก่อปราสาทไว้ขึ้นไปเยอะๆเด้อ
ครับ
เอาจะก่อยังไงเนาะว่าไง ในความฝันน่ะ แกก็เหมือนมึงเคยก่อเจดีย์ไหมน่ะว่าไง
อายุ
เคยว่าไง
พี่หญิงก็ กี่ปีนะ
39
39เนาะเพราะว่าฝันว่าได้ก่อปราสาทเนาะ
ใช่
แต่ถ้าตีเป็นจากตัวเลขในความฝันพี่หญิงจะตีให้ตัวไหนตัวนี้ฝัน
ถ้าเป็นปราสาทน่ะ558
5 58
ใช่
อ่ะ
เลขกี่ตัวนะ
2ตัว 58
2 ตัว
2ตัว 58
ใช่
58 ให้แค่นี้ใช่ไหม
เนาะ
แล้วก็3ตัวก็จะตีให้เป็น580
580
580
ใช่
ให้3ตัว
ใช่
ตียังไงถึงได้เป็น580ตีจากอันไหน
ก็ 5 ก็5ก็มือเราไง
อืม
8ล่ะ
8ก็เจดี
เจดีเป็น8ใช่ไหม
ใช่
0ล่ะ
0ก็มาจากเจดีไงเจดีก็ก่อขึ้นไปมันก็เป็นเลข0ไงเพราะว่าตื่นเช้าเพราะว่าตื่นมาไม่มีทรายไม่มีอะไร
อืม
มันมีแต่ทรายอ่ะ
ก็คือว่างเปล่า
ใช่
อ่ะก็ตาม
มีแต่ทรายขึ้นมาไม่มี
ค่ะ
พี่หญิงตีให้เนาะ
เงินก็ศูนย์
ค่ะ
ว่าเป็นความฝันพี่หญิง
ใช่
ตัวเลขก็ได้มาแล้วเนาะความฝันแรกพี่หญิงก็ให้มาแล้วความฝันที่ล่าสุดก็ได้มาแล้วเนาะ
ใช่ ใช่
พี่หญิงมีอะไรเพิ่มเติมนอกจากนี้ไหมครับ
ไม่มี
สาวหนิงแล้วครับ
ค่ะบ่มีค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางเนาะค่ะ เป็นแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของพี่หญิงค่ะ ในงวดวันที่1สิงหาคม 2567 เป็นโค้งสุดท้ายของเพิ่นเนาะค่ะ
ครับ
ที่เพิ่นสิมาเว้าความฝันในงวดนี้สู่ท่านผู้ชมทางบ้านฟังขอให้มีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับพี่หญิง อีกครั้งหนึ่งค่ะ ขอบคุณพี่หญิงได้หลายค่ะขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ะค่ะก็มาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของพี่หญิง ในงวดวันที่1สิงหาคม 2567 นี่ค่ะ พี่หญิงนี่เพิ่นฝันอยู่2เทื่อเนาะค่ะ หลังจากมาตามเพิ่นคลิปแรก หลังจากนั้นมาประมาณ คืนหนึ่งหรือ2คืนเพิ่นก็มาฝันเพิ่นว่าค่ะ แล้วก็ล่าสุด ที่แอดไปตามเพิ่นโค้งสุดท้ายนี่เนาะแล้วเพิ่นก็มาฝันอีกเพิ่นว่าค่ะ ฝันล่าสุดโค้งสุดท้ายนี่ พี่หญิงนี่เพิ่นฝันว่า ผัวเพิ่นนี่จักเอาเข่ามาแต่ไสเพิ่นว่า2กระสอบเพิ่นว่า เอามาให้เพิ่นเพิ่นว่า ในหันมีเข่าพร้อมเพิ่นว่าค่ะ กระสอบเข่า2กระสอบแล้วก็มีเข่าพร้อมเอามาให้เพิ่นเนาะค่ะ แล้วก็มีสอบ ปุ๋ยอีก สอบหนึ่งแต่ว่าเป็นสอบปุ๋ยเปล่าเพิ่นว่าบ่มีปุ๋ยเพิ่นว่าค่ะ เอามาให้เพิ่นเพิ่นว่าค่ะ พี่หญิงเพิ่นก็ ฝันเห็นแม่พร้อมเพิ่นว่า แม่เพิ่นนี่บ่ได้เห็นกันโดนแล้วเพิ่นว่าค่ะ เพิ่นก็มาอยู่กับสามีอยู่กับผัวเพิ่นแต่ว่าแม่เพิ่นนี่ก็อยู่โคราชเพิ่นว่าค่ะ ฝันเห็นแม่แต่งตัวงามงามเพิ่นว่าค่ะหาจักสิไปไสเพิ่นว่าค่ะ แล้วก็มาฝันเห็นเอื้อยเนาะค่ะ หรือว่าพี่สาวค่ะ แต่เป็นพี่สาวฝาแฝดคู่กันกับพี่หญิงเนาะค่ะ เพิ่นเป็นแฝดเพิ่นมีแฝดเนาะ บ้านนี้ ฝันเห็นเอื้อยนี่ แวบๆเพิ่นว่าได้เว้าคุยกันแวบๆแล้วเอื้อยก็จากไปเพิ่นว่าในความฝันเนาะค่ะ พี่หญิงก็เลยตีตัวเลขให้ในความฝันนี่เนาะค่ะเป็น520เนาะค่ะเลขตีจากฝัน5นี่หมายถึงมือเพิ่นว่ามือเพิ่นได้จับเอากระสอบข้าวเพิ่นว่าค่ะ2นี่เป็นกระสอบข้าวเนาะค่ะข้าวเต็มกระสอบเพิ่นตีเป็น2ส่วน0นี่เป็นสอบอีก สอบหนึ่งสอบที่3สอบปุ๋ยเนาะค่ะเอามาให้ว่างเปล่ามีแต่กระสอบบ่มีปุ๋ยเพิ่นตีเป็น0เนาะค่ะเพิ่นให้เลข3ตัวก็คือ520เป็นเลขตีจากฝันค่ะส่วน20นี่ก็เป็นเลขตีจากฝันคือการ2นี่เป็นกระสอบข้าวที่มีข้าว2สอบเนาะค่ะ0นี่เป็นสอบปุ๋ยสอบเปล่าสอบหนึ่งแต่ว่าบ่มีหยังเพิ่นตีเป็น0เนาะค่ะเป็น20เลข2โตค่ะ ส่วน65นี่เป็นอายุของแม่เพิ่นที่ฝันเห็นว่าแม่แต่งโตงามเนาะค่ะแม่เพิ่นอายุ65ปีเพิ่นว่าค่ะ39นี่เป็นอายุพี่สาวกับอายุพี่หญิงเนาะค่ะเพราะว่าเป็นฝาแฝด เพิ่นเป็นแฝดเพิ่นมีแฝดเนาะค่ะอายุ39ปีค่ะพี่สาวเพิ่น ฝันเห็นพี่สาวคือกันเพิ่นว่าค่ะ แล้วก็มาฝัน ก่อนนี่เนาะค่ะก่อนโค้งสุดท้ายนี่เพิ่นฝันก่อนโค้งสุดท้ายนี่ เพิ่นฝันว่า มีผู้เฒ่า จักย่างไปไสแล้วไปพ้อผู้เฒ่า เป็นผู้เฒ่าผู้ชายเพิ่นว่าบอกให้เพิ่นถางป่าซอยเพิ่นว่า เพิ่นก็ไปถางป่าซอยเนาะค่ะพอถางป่าซอยแล้ว เพิ่นก็บอกว่าถ่าอยู่นี่เด้อว่าซั่นเดี๋ยวสิไปเอาทรายมาให้ก่อว่าซั่นให้ก่อปราสาททรายว่าซั่นเพิ่นก็เอาทรายมาล่ำลง ให้พี่หญิงนี่ก่อปราสาททรายเพิ่นก็บอกว่าก่อให้สูงๆเด้อเพิ่นว่าให้มีหน้าต่างพร้อมเพิ่นว่าค่ะ พี่หญิงนี่ก็ได้ก่อปราสาททรายขึ้นสูงเพิ่นว่าแล้วก็มีหน้าต่างพร้อมแบบงามเพิ่นว่าค่ะ หลังจากก่อแล้วมีหน้าต่างเรียบร้อยแล้วมีประตูเรียบร้อยจักคนหลั่งไหลมาแต่ไสมาเบิ่งเพิ่นว่าค่ะเต็มในหันเพิ่นว่าค่ะ ฝันซ้ำนี่ก็หูเมื่อเพิ่นว่า พี่หญิงก็เลยได้ตัวเลข ในฝันก่อนหน้านี้เนาะค่ะ ฝันว่าได้ก่อปราสาททรายตัวเลขเพิ่นให้มา580เนาะค่ะ5นี่มาจากมือเพิ่นว่ามือเพิ่นได้ก่อปราสาททรายเนาะค่ะ8นี่มาจากปราสาทเพิ่นว่าค่ะปราสาทตีเป็น8เพราะว่าปราสาท ยอดสูงเพิ่นว่าค่ะ0นี่ตีเป็นปราสาทคือการปราสาทนี่ หลังจากก่อเสร็จแล้วมันบ่มีหยังมันว่างเปล่าเพิ่นว่าค่ะเพราะว่ามันเป็นแค่ฝันเพิ่นตีเป็น0เนาะค่ะเพิ่นก็เลยให้มา3ตัวเป็น580เลขตีจากฝันค่ะนี่ก็เป็นแนวทางท่านผู้ชมเป็นแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของพี่หญิงค่ะในงวดวันที่1สิงหาคม2567นี่ค่ะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับพี่หญิงสุขูสุคนค่ะแต่ก็อย่าลืมตัดกับหมุนนำเด้อค่ะกันไว้ค่ะค่ะถ้าคลิปนี้ท่านผู้ชมชื่นชอบหรือว่าถูกใจเนาะค่ะเช้านี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง ให้กับสาวหนิงพารวยนำในเด้อค่ะ คลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ขอบคุณค่ะ